ต่อมาจะเริ่มเข้าสู่ในเรื่องของการดำเนินงานวิจัย การดำเนินงานวิจัยนี่เป็นเหมือน mind map ของเราเลยนะ เป็นแผนที่ชีวิตแผนที่การทำวิจัยของเราเลย บทที่สาม ถ้าเราเขียนได้ดีนะคะ มันจะทำให้ตอนทำวิจัยเนี่ยง่ายมาก ชัดเจนมากนะคะ และตัวนี้แหละจะเป็นตัวหนึ่งที่จะทำให้ผู้อ่านมาตรวจสอบได้ว่างานวิจัยเรามีคุณภาพมากน้อยแค่ไหนได้สำคัญด้วยนะคะตัวนี้ ในบทที่สาม หรือวิธีดำเนินการวิจัยเนี่ยมักจะพูดถึงอะไรบ้าง พูดถึงกลุ่มตัวอย่างประชากรแบบแผนที่ใช้กรณีที่เป็นเชิงทดลองนะคะ พูดถึงเครื่องมือ วิธีการเก็บ การวิเคราะห์ มักจะพูดถึงสิ่งเหล่านี้นะ ซึ่งพูดถึงทีละประเด็น ประเด็นนี้อาจจะพูดไปแล้วบ้างนะคะ ก็คือสามคำ ประชากรตัวอย่างและกลุ่มเป้าหมาย เมื่อกี้พูดไปแล้ว ว่าประชากรคืออะไร ตัวอย่างคืออะไร กลุ่มเป้าหมายคืออะไร แต่สิ่งที่อยากจะไฮไลท์คือฝั่งขวามือค่ะ เห็นไหมครูเตือนตัวแดงเลยนะ โปรดระวังให้ดีนะ ถ้าเราจะใช้เลือกตัวอย่างแบบเจาะจง purposive sampling ไม่ควรเขียนว่าการสุ่มแบบเจาะจง อันนี้ระวังให้ดีนะคะ ครูเจอบ่อย เป็น misconcept เรารู้กันอยู่แล้วว่าการเลือกตัวอย่างทำได้สองแบบถูกไหมคะ คือใช้วิธีการสุ่มก็ได้ หรือไม่ใช้การสุ่มก็ได้ ถ้าใช้การสุ่มก็พวกอะไรคะ simple random sampling ถูกไหม แล้วอะไรอีกคะ cluster random sampling stratified random sampling ประมาณอย่างนี้ถูกไหม ถ้าไม่ใช้วิธีการสุ่มก็คือการไปเลือกมาเลย เช่นเลือกแบบเจาะจง เลือกแบบโควต้า เลือกแบบโดยบังเอิญ เลือกแบบลูกโซ่ ถ้าเลือกก็แปลว่าเราเจาะจงแล้วถูกไหม เพราะฉะนั้นนิสิตชอบเขียนผิดว่าการสุ่มแบบเจาะจง คำคำนี้ไม่มีในโลก ครูใช้คำนี้เลยนะ เอาหัวเป็นปากกาเลยนะ เพราะถ้าสุ่มมันต้องไม่เจาะจง ใช่ไหม เจาะจงต้องไม่สุ่ม มันสองนี้ต้องไม่ไม่อยู่ด้วยกันเด็ดขาด ห้ามเขียนด้วยกันนะคะ ต้องเลือกแบบเจาะจงแบบนี้เขียนได้นะ โอเค นะงั้นในงานวิจัยนี้นะคะ ในบทความนี้เขาก็จะเขียนไว้เหมือนกันว่าวิธีดำเนินการของเขาเป็นแบบกึ่งทดลองนะ ใช้ดีไซน์นี้ กลุ่มตัวอย่างเนี่ยเนื่องจากเป็นทดลองเขาใช้กลุ่มตัวอย่างแบบ purposive sampling เป็นการเลือกแบบเจาะจง เจ็ดสิบสอง คนเขาใช้มาเป็นกลุ่มแบบเป้าหมายเลยนะคะ ที่ใช้ของเขาตัวนี้ กลุ่มตัวอย่างแรกเขามีกลุ่มสองกลุ่มนะ กลุ่มแรกเขาใช้ในการหาประสิทธิภาพ เพราะวัตถุประสงค์ข้อแรกของเขาเขียนว่าพัฒนาและตรวจสอบประสิทธิภาพ เขาก็เลยมีกลุ่มในการทดสอบประสิทธิภาพพวก อี หนึ่ง อี สอง ของเขานะคะ ซึ่งคิดว่าเดี๋ยวพวกเราน่าจะได้เรียนต่อไป แล้วก็อธิบายกลุ่มตัวอย่างอันนี้นะคะ ในการกำหนดแบบแผนงานวิจัย ครูเลยว่าถ้ามี เพราะว่าอะไรคะ ถ้าเป็นวิจัยเชิงทดลองเนี่ยต้องระบุให้ชัดเจน เน้นนะคะ ถ้าเป็นวิจัยเชิงทดลองต้องระบุให้ชัด แต่ถ้าไม่ใช่วิจัยเชิงทดลองไม่ต้องระบุเลย ไม่มีแบบแผนแน่นอนในการวิจัยนี้นะคะ นั้นงานนี้เป็นการทดลองอย่างชัดเจน เขาก็บอกเอาไว้แล้วว่าจะเปรียบเทียบก่อนกับหลังนะ แปลว่าดีไซน์ของเขาต้องมีการเก็บก่อนเรียน และเก็บหลังเรียน อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราสามารถประเมินคุณภาพได้ว่าถ้างานวิจัยเขาเนี่ยบอกข้างหน้าว่าจะเป็นเปรียบเทียบก่อนกับหลัง เพราะฉะนั้นในดีไซน์ต้องสอดคล้องกันนะ หรือในวัตถุประสงค์บอกว่าเปรียบเทียบระหว่างกลุ่มทดลองกับกลุ่มควบคุม มีสองกลุ่มมาเปรียบเทียบกัน ในดีไซน์ก็ต้องมีกลุ่มควบคุมอีกกลุ่มหนึ่งด้วย ต้องมีสองกลุ่มในงานวิจัยของเขา มันต้องสอดคล้องไปด้วยกันนะคะ